สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรอบ เกือบ 2 ปี <laughs> ถามว่าหายไปไหนมานะครับ โดนด่าเยอะจนเลิกเลี้ยงปลาไปเลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ยังคงเลี้ยงปลาอยู่เหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมก็คือเลี้ยงเยอะขึ้นด้วย <laughs> โอเค พอดีช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เรียนใกล้จบครับ ก็มีงานมีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างจะเยอะก็เลยห่างหายไป
Okay.
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาที่ช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ชื่อตั้งนะครับผมก็ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมที่ชอบเลี้ยงปลาแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงปลาต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆฟังแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกัน ก็ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้เราชอบนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเอาเป็นว่าเรากลับมาเจอกันเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีเนาะเราก็จะขอประเดิมคลิปแรก ด้วยคำถาม ยอดฮิตไหมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นคำถามที่ มีคนเลี้ยงปลามือใหม่เนี่ยถามกันเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเจ้าปลากัดนี่แหละก็แน่นอนว่า
Okay.
channel ของเราจะมีปลาอะไรอีกใช่ไหม <laughs> เฮ้ยหรือว่าจะมีนะ ต้องกด subscribe ไว้แล้วล่ะครับ <laughs> กลับมาที่คำถามของเรานะคำถามนั้นคืออะไรคำถามนั้นก็คือ ปลากัด สามารถเลี้ยงรวมกับปลาอื่นๆได้หรือเปล่า จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าพอขึ้นชื่อว่าเป็นปลากัดเนี่ยคนก็จะมีภาพจำว่าเฮ้ยปลากัดแม่งปลาสายโหดนี่ว่ากัดกันทีเอากันปางตายอย่างนี้ถ้าเอามาเลี้ยงกับปลาอื่นมันจะไม่กัดปลาอื่นตายหมดตู้หรออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว ค่อนข้างจะตรงกันข้ามเลยนะคือปลากัดนะมันไม่ได้ดุขนาดนั้นทุกคนแล้วมันก็สามารถเลี้ยงรวมกับปลาอื่นๆได้ค่อนข้างหลายสายพันธุ์เลยนะเพราะจริงๆแล้วน้องปลากัดเขาจะดุกับแค่ปลากัดเหมือนกันเท่านั้นนะทุกคนกับพวกปลาซิวปลาสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขา ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ดังนั้นปลาพวกนี้ก็เลยจะเลี้ยงกับน้องปลากัดได้แทบจะทุกชนิดเลยขอแค่ตู้กว้างพอและมีคุณสมบัติ 3 อย่างนี้ อย่างแรกก็คือต้องเป็นปลาที่รักสงบไม่ใช่ปลาที่ชอบตอดคีบชาวบ้านข้อนี้สำคัญมากนะครับผมโดยเฉพาะกับคนที่คิดว่าจะเลี้ยงปลากัดหางยาวกับปลาฝูงตัวเล็กๆนะเพราะอย่างที่ผมบอกปลากัดจริงๆเขาไม่ได้สนใจพวกปลาซิวปลาสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แต่พวกปลาซิวปลาสร้อยนี่แหละจะไปสนใจปลากัดแทนโดยเฉพาะพวกที่ชอบตอดหางชาวบ้านนี่แหละเพราะฉะนั้นเวลาเลือกปลาต้องเลือกปลาที่นิสัยดีๆสุภาพสุภาพแบบเช่นปลาคาร์ฟไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นปลาที่ไม่ดุแล้วก็ไม่ใช่ fin nipper อะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายอกสบายใจแล้วก็สบายตัวด้วยนะครับ
Okay.
ข้อที่ 2 ก็คือขนาดตัวของน้องจะต้องพอๆกับปลากัดนะครับไม่เล็กจนปลากัดสามารถกินได้หรือไม่ใหญ่จนสามารถกินปลากัดได้อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานในการเลือกปลามาลงตู้ทั่วไป ข้อที่ 3 ข้อที่สำคัญมาก คือต้องไม่ใช่ปลาที่อยู่ในสกุลใกล้เคียงกับปลากัด หรือว่าหน้าตาคล้ายๆกับปลากัด ข้อที่สำคัญมากนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปก็คือปลากัดคือมันจะดุกับปลาชนิดเดียวกันเท่านั้นถูกปะแต่บังเอิญมันก็ไม่ได้ฉลาดพอที่จะแยกว่า ปลานี้ไม่ใช่ปลากัดนะ แต่ปลานี้เป็นปลากัด ยิ่งถ้าแบบปลานั้นแบบหน้าตาคล้ายๆกัน หรือแบบเป็นญาติๆกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสับสนได้แล้วก็อาจจะไล่กัดได้อย่างเงี้ยเช่นพวกปลากริมปลากระดี่ปลากระดี่ด้วยนะทุกคน หรือแม้แต่ปลาหางนกยูงอย่างเงี้ยที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ปลาสกุลเดียวกัน แต่ว่าหางมันยาวไงมันดูเหมือนปลากัดไงอีปลากัดนี้ก็อาจจะเข้าใจผิดว่าปลาหางนกยูงในตู้เนี่ยเป็นปลากัดได้เหมือนกัน
Okay.
ก็จะทำให้ปลาพวกนั้นบาดเจ็บได้ถ้าน้องไล่กัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังระวังกันสักนิดหนึ่งนะเวลาเลือกปลามาเลี้ยงกับปลากัดสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีปลาอะไรบ้างที่สามารถเลี้ยงกับปลากัดได้นะครับก็ได้โปรดนะ <laughs> ได้โปรดกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด notification เล็กๆไว้ด้วย เพราะว่าคลิปหน้าผมจะมาเฉลยให้ฟังกันสำหรับคลิปแรกของซีซั่นนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเป็นคลิปแรกแบบเบาๆ เป็นออเดิร์ฟเบาๆ soft drink เป็นเรื่องอะไรม็อกเทลหวานๆไป ไม่ต้องแบบขมมาก ไม่ต้องลึกมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย